ໄດ້ຟີລໄປປີນເຂົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ນ້ອງສາຍแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ ทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย และต่างประเทศ มื้อนี้ก็สิไปที่ห้วยพี่น้อง เจอกัน ep2 ที่บ้านหนองหีนเนาะ คือวิวสวยแฮงเด้อ ทีมงานที่ว่านำพาเพิ่นก็ย่างก่อนน่ะเนาะ มีแต่ผู้เขินกล้องบัดนี้ <laughs> ความไกลสิ 1 หลักนี่แหละเมือนา แต่ว่าย่างไป จ้า คนสวย
ສະບາຍດີ ມາອີກແລ້ວ
ມາອີກແລ້ວເນາະ ມາເລາະອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພາເລາະເນາະ ຈັກໃຜພາໃຜເລາະກະທໍ່ກັນພີ່น้อง แม่กับลูกมื้อนี้ ໃຜເອີ້ນເຈົ້າ? ອູ້ ພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ວິວສວຍแฮง คือแบบบ้านหนองหีนเนาะ กะสมชื่อว่าหนองหีนหั้นแหละ มีแต่ภูมีแต่หีน ตอนนี้หั้นอยู่ข้างโรงเรียนเขาเจ้า โอ้ย นี่เด้โรงเรียน นี่เด้โรงเรียนเขาเจ้า <laughs> ไปก่อนเด้อว่าซั่น ຖ້າแหน่ติ ว้าว สวย <laughs> สิไปหลิ้นห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยบ้านเพิ่นสิเป็นคือห้วยบ้านเฮาอยู่บ่ ถ้าเบิ่งกัน ไปติแม่ใหญ่ <laughs> เจ้าสิพาเอื้อยไปไสมื้อนี้
ไปห้วยท่าแตง
เบิ่ง เบิ่ง เอื้อยสิถามนี่ นางพิงนี่เฮียนห้องใด
ป.4
โอ้ ป.4 พี่น้อง โตท่อนี่ เว้าแต่หลานหั้นแหละ <laughs> ตัวเองก็คือกัน <laughs> ตอน ป.4 ก็ส่ำนี่แหละเนาะ เฮียนเก่งอยู่บ่
บ่ปานใด
บ่ปานใด มักเฮียนภาษาหยัง มักเฮียนวิชาหยัง
ภาษาลาว
เฮียนวิชาภาษาลาว โอ้ ปะ ไกลอยู่บ่ เจียเอื้อยได้บ่ คันว่าทางมันยากนี่
บ่
<laughs> อ้าว คือว่าสิบ่เจียกัน ไป โดด ป๊าด สิให้เบิ่งวิวเด้อพี่น้องเด้อ งามแฮง ว้าว พิลึกหลายพี่น้อง สวยแฮง
ເຂົ້າງາມເນາະ
ເຂົ້າงามอีหลี ນາຜູ້ใดนี่ นาเขาเจ้าบ่
ນາເສຍຝົນ บ้านท่าแตง
ว้าย เสี่ยฝน
แม่น
คันเพิ่นมาเบิ่งนี่เพิ่นคือสิว่า โอ้ย อีน้อยตัวนี้ สมมาเว้าแนวนี้ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ ปกติแหละ
ธรรมชาตินาภู
ธรรมชาติ
อุดมสมบูรณ์
เนาะ งาม
งามอีหลี
ทางไปทางไหนก็ท่าแตงเถิง
ทางนี่แหละ
เออไสโบสถ์เพิ่นน่ะสาว
โบสถ์
ไกลบ่
แนมบ่อยากเห็นปานใดเด้ๆๆแนมเห็นหน่อยหนึ่งหันขาวๆแม่น
นี่นี่บ่ โอ้พี่น้องนี่เป็นโบสถ์ท่าแตงเพราะว่าอยู่บ่อนนี้เขาเจ้านับถือศาสนาคริสต์ถ้าไผที่ว่า มาอยู่บ่อนนี้หั้น ก็คือมา
ในเขาหีดนำเพิ่น
ก็ต้องแม่นก็ต้องได้เข้าฮีตนำเพิ่น
คุณพ่อคุณแม่
แต่ว่า หลายบ้านที่ว่านับถือศาสนาคริสต์แล้วย้ายมาอยู่บ่อนนี้เนาะ แม่นบ่น่ะสาว
แม่น
เพราะว่าบ้านเรานับถือศาสนาพุทธถ้านับถือศาสนาคริสต์ก็คือย้ายมาอยู่บ่อน ย่างสิบ่ตกคันไถนาบ่น้อแนมเบิ่งแต่กล้องนี่ <laughs> โดย โอ้เฮ็ด I love you ใส่อีกอู้บ่ธรรมดาเนาะ <laughs> ผู้บ่าวว่าน้องฮีทก็เป็นจั่งซี้เนาะประกาศแล้วเด้อนี่เด้อ ผู้บ่าว
ผาลางผาลางๆหันผาทองเด้ลางๆตัวอยู่แปะจองเก่านี่ เขาเอิ้นผาทอง
หั้นบ่
บ่พี่
พาตัวได้พาดางพาพวกบางนี่บ่
ผาลาง
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนำ
โอ้ย
นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้เขาเอิ้นผาทองเนาะ
ผาทอง
เขาขึ้นไปได้แม่นบ่
ได้
มีของป่าหลายบ่น่ะสาว
แต่ ก็บ่ค่อยสิมีหลายปานใดแต่ พวกเหยื่ออิหยังฟานหั้นก็ยังมีอยู่แต่ว่ายังหลายอยู่แต่ยังแต่หมูป่า
โอ้
ฟานนี่พอได้แต่ว่าเหยื่อนี่ก็เบิดแล้ว
น้าบ่าวขึ้นไปอยู่บ่
ไปเด้อ
เลาขึ้นไปอยู่บ่
ไปเด้อๆอยู่
โอ้
ส่วนหลายสิได้แต่หมู
มีหมูป่าเนาะพี่น้องแถวนี้ มีของป่าหลายเพราะว่าบ้านเพิ่นหั้นอุดมสมบูรณ์อยู่ตีนภูมีกะปูหินนำเดะพี่น้อง
แม่น
ท่าเบิ่งเนาะคลิปนี้นี่ สิบ่ยาวซ้ำไปฮอดบ่อนห้วยนี่สิบ่ยาวปะโถบ่พี่น้องก็อดสาเบิ่งเอาเด้อคันอยากเห็นบ้านเพิ่นเด้องามอีหลีน้องก็บ่ได้มา2 ปีแล้ว จื่อได้ว่าตอนนั้นมาหั้นก็มื่นคันแท้นา อุ้ย คนผู้นี้นี่ พี่น้องพ้อเห็ด
โอ้เฮ็ดบด
โอ
เห็ดบ้อด
นายอ่อยเขานะ
แล้วก็อยากพบอยากติด
โอ้ อ่อนๆได้นี่
จะเป็นอุดมสมบูรณ์เนาะอยู่น้ำทางก็มีเฮ็ด
เออ
แม่นทางย่างก็มีเห็ดพี่น้อง
ก็นะ อยู่ดีก็ยังมีเห็ดปวกไว้ใครเห็น
ว้าย โหดเนาะไปผจญภัยบ่
จ้า
อ้ายแม่ใหญ่ ข่อยนี่ว่าข่อยนี่มื่นคักๆคัน
ปวดเกือบที่ลูก นี่
ไปก่อนโลดเจ้า
เอื้อ ใส่ขึ้นอะสาวนี่นะง่ายดี
อยากโป๊เตะว่าแม่แก
มึงแล้วเอ้ย
อยากโป๊
อยากใส่แบบหั้นหั้นติแต่ว่ามันบ่ได้เกียมมา
อีแฮง
เอือบ น่ะ
ตายกู
เอ้ย
เกิดใหม่
ไปประจนภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปงอกอ่ะ
ทางเมื่อน่ะเนาะปานนั้นเจ้าเที่ยวมาแม่นบ่แม่ก่อน
เที่ยวคู่มือตี
ป๊า ด
เที่ยว
มันเจอกับสอง
คือมา
เสาเที่ยว
สาม
โหดแท้
แรกตี
รถมันเจอกับสองสามรถ
คือวันนี้ก็สองรอบเนาะ
อืม
สองสามมือแรกอยู่ตี
โหดเนาะอาจจะสิเที่ยวกลับอีกบ่นี่
สอบเพศไหม
ฮะ
อืม
ป๊าด
ครับ
บ่ได้ก็กลับอีกสิ
โอ้ my god โอ้ my god
สองสามโลเลยตีมื้อนี้
อืม
น้าสาวให้จอดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามันสิบ่ฮอดทางง่ายอยู่ไกล
<laughs> แต่ว่า ค่าโคนี่คือสิบ่ฮอดไสเด้อนี่อาจอดก็ได้ <laughs> บ้านเพิ่นหน้าเพิ่นเนาะไปก็ยากแน่เพราะว่า ขึ้นเทิงภูแม่นบ่
แมน
มันต้องย่างขึ้นเทิงภูพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นย้อนเป็นย้อนเนาะ <laughs> หลานสาวก็โอ้ย เป็นจั่งใดบ่หอบติ
บ่
ก้นเจ้าคืองามแท้แม่ใหญ่
แล้วที่ดินติดเกิดมันดีกินเสีย
บอกแต่แม่ก้นเจ้าของอยู่บ่จ๊ะ
เจ๊แก้ว
ย่างดีดพี่น้อง
ไปพาคนแม่ที่ละลูก
บ่ได้ถ่ายเอาหน้าข้อยเด้อแซวซื่อๆ จั่งใดหัวหน้าใกล้ฮอดแล้วบ่
ฮักก็เคิง
เฮาก็เคิง
ฮักก็เคิงค่ะ
<laughs> ย่างมาจนหอบเลยได้นี่ อุ้ยวิวคือดี
เมื่อปลูกหัวเราได้หนิ
ถ่ายมาแล้วนะ
โม่งเลย
นะสวยเลย
ไม่นะ
ทางย่างเมื่อหน้ามีตั้งแต่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
หน่อไม้ก็พักขึ้นแย่งอยู่น้ำกัน
มาย่างบอนนี่เด้อคันอยากมาหาหน่อไม้นี่
หน่อไม้ก็พักขึ้นแย่งอยู่น้ำกัน
วิวทุ่งนา
แต่ว่าบ้านมึงว่าด้วยบ้านมากว่าแจ้งว่า
อ่ะ
แย่แย่
yeah
แม่ไปทำไมเดินทำไม น้องเอ้ยมาน้องใหม่เด้อ
คนเดือกงัวนี่ คนแหล้วเนาะ
คน
เนี่ยไปทางใดมีแต่หน่อไม้เพิ่นว่า โลกสาวเจ้า
ว่ามา ดูทำไมดูกล้วยมาแต่ว่ามึงว่าจ้า
ฟังนี่เขาเจ้าก็ปลูกมันเนาะ
ดาวมึงว่า
เป็นหัวดีอยู่บ่นี่แถวนี้
เป็นหัวดีอยู่โอ้บ่สูงแต่ว่ามีแต่หัว
โอ้ โอ
เล่นหัว้ เป็นผดอยู่
ปานนั้นพุ่นวะ หัวโพ้นวะ
เพราะว่ามันพันธุ์ดีเด้คนต่างงอน
ว้าว
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ฮีโร่ฮีโร่ว่าไปอีกแล้วพี่น้อง ป๊าดธรรมศาสตร์บ้านเขา พิง เอื้อยสิมาอยู่นำเจ้าเด้อ
เลย
ให้มาอยู่นำอยู่บ่
เลย
สิเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำอยู่บ่
อยากไหลอยู่
กินหลายได้นี่
ไหลอยู่
<laughs> โอ้ยสิมาอยู่นำหลานแหละเนาะเพราะว่าแถวนี้ธรรมศาสตร์สวยแฮง
ดูด้านดังอีกอ่ะ
ฮอดแล้วแม่นบ่นี่ แม่นบ่เถียงหน้านี่
กำลังสิหอด อู้ยตะไคร้
โอ้
ขอบใจเด้อ
ถามแต่ว่าฮอดแล้วบ่เนาะ
ไงบรุษ
ความว่าอยากฮอดหลาย
เฮียง
ป๊าดพี่น้อง ธงตัวนี้แฮงงามเด้อ เอ้ย คือฟ้าเหลื่อมแท้ เพราะจอข่อยคือมาเป็นแบบนี้ เป็นจั่งใดแม่คุ้มบ่กับการขี่รถมา
โอ้สุดยอดเลย
สูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง เฮ้ย อากาศดีวิวงาม ป๊าติโท
แจ้งหวยหนักแต่
มันก็อดถ่ายบ่ได้แล้วแนวนี้บ่ ฮอดแล้วเนาะนาน้าสาวนี่ก็คือทุ่งนาเพิ่นอันนี้ก็เถียงนาแต่ว่าเราสิไปเล่นน้ำห้วยท่าแตงพี่น้อง
ให้มึงยังก่อน
เขาเพิ่นงามหลายงามคือคนเลย ยังอีก1 กิโล หอบเนาะ
เอ้พ่อได้อาบน้ำแล้ว
แต่ว่ามันต้องคุ้มแหละ คุ้มกับการมาแน่นอนพี่น้อง ขี้เฝืออะไร วังทีน้องมา2 ปีก่อนหั้นพี่น้อง แถวทางนี่ปลูกมักนัดเต็มเบิดแล้วก็กินได้ทุกคนอีกได้
แม่น
เพราะว่าเขาปลูกให้กิน ไผกายไปกายมาก็กินได้ตอนนั้นคิดว่าเขาหวง <laughs> ที่จริงหั้นเขาให้กินเนาะ
ตอนนี้เป็นสวนมันเบิด
ตอนนี้กลายเป็น <laughs> หั้นแหละ สวนมันเต็มเลย มีคันไดคักแน่ มาฮอดแล้วพี่น้องแก่งท่าแตงจั่งใดยายคุ้มบ่
คุ้ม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 สุดๆเลย
คุ้ม <laughs> ย่าง2 กิโลพี่น้อง เบิ่งเหือ
ย่างก็ย่างขึ้นภู
ย่างขึ้นภูพามาสลายไขมันเนาะ ยินจมว่าอ้วนก็เลยพามาสลายไขมัน <laughs> โอ้ยสองแม่ลูกเพิ่นหลินน้ำอย่างใหญ่ถ้ามีว่าสิขึ้นไปเทิงๆหั้นแหละมันน่าจะบ่ฮอดเนาะเพราะว่ามันไกลแฮง ยินน้าสาวว่าทางเทิงหั้นมันคือตาดเยื้องตาดฟานพู้นใดน้ำความน้ำมันโตนหั้นน่ะ แต่ว่าเราคือสิได้ฮอดเท่านี้แหละ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ผู้ว่า
มาฮอดได้ส่ำนี้พี่น้องหัวหน้านำทางหั้นเพิ่นบ่มานำก็ว่า ก็เลยว่ามาฮอดแต่ส่ำนี้ อู้ ม่วนบ่
มาได้แล้ว
พี่น้อง <laughs> เพิ่นไปลักเต้นอยู่เทิงพู้น <laughs> คอยเด้อยายเด้อ มื่นมื่น สิไปเอาก็ยากได้นี่ คอยคอย
นี่แต่ละ
หันหัน สวยมากมาย โอ้ บอนนี่มันได้ลินมันคักบอนที่ว่ามันลินได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เลิกเกินไปแล้วก็บ่ตื้นเกินไป สามารถลินได้เลย วิวก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่ามันบ่แม่นแหล่งท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นเว้าง่ายๆก็คือบอนน้ำโตนทั้งหลังบ้านซื่อๆอยู่เขตหน้าเนาะนี่น้าสาว น้ำนี่มันไหลไปหอไซนี่
น้ำนี่มันไหลไปหอด แกงท่าแตง
แก่งท่าแตง
แมน
บอนที่ว่ามันเป็นเขาหลินบาหาท่าแตงค่ะบ่
แกงท่าแตงนั่นเด้ท่าแตง
โอ้ พี่น้องหาแต่หูคือกันเนาะ
แตงท่าตาลแหละ
นี่อยู่บ้านท่าแตงเทิงบ่นี่
แมน
ไปต่อพี่น้อง
ท่าแตงเทิง
มาหลินน้ำเนาะมื้อนี้
ไหล ไหลหอท่าแตงลุม
โอ้ มีไผเคยเป็นโบแต่กี้มาหลินผู้มีตั้งแต่ถือเอาหินนี่เมื่อหู แบบว่า เอาเมื่อหูขี้ไข่หั่นนะ มีไผใส่หินหูขี้ไข่อยู่บ่แต่ก่อน ก็คือน้องหันว่าแต่มาหันเก็บเมื่อเนาะ ให้น้าสาวเก็บเมื่อให้ บ่อึด ปานนั้นหอเมื่อได้หันความว่าอยากได้ ว้าว ไปไวแท้ โอ้ แม่ใหญ่ บ่ธรรมดาเนาะเจ้าเนาะ เจ้าคือมาไปไวแท้แม่ใหญ่ อยากขึ้นไปวอนหันพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วอนหันเด้อ มาปีนเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ปีนเขาพี่น้อง
ปีนภูปีนเขา ไม่สิทายเห็นลูกได้นี่อยากทายอยู่บ่นี่ อุ้ย
แม่ไปลงไทยลุงให้ลุงอยู่เทิงบ่ อะไรสันบ่
บ่ขึ้นมาแล้ว บางนึงเป็นแบบตาคือตาอันนี้เลยตาสะ ว้าว งามบ่ เสียตั้งแต่มีอันนั้นเนาะ
ต้นไม้วะ
แม่น มีต้นไม้ตายอยู่เนาะมื้อนี้
ตายที่น้ำมันพาลงมาใส่
โดย
ถ้าพ้นตกแห้งน้ำต้องพา เฮ็ดให้ต้นไม้มันตาย น้ำหยังน้ำหัวสะแตง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง อู้ ได้ feel ไปปีนเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขึ้นมานี่ขึ้นมาลินนี่ได้ feel ไปปีนเขาเลย ว้าว สาวไทยหู อือหือ เป็นยังเนาะอู้
หุ่น หุ่นน้อยๆหุ่นน้อยๆหุ่นเต้นดองๆหุ่นน้อยๆฮะ
ป้าพิน
คือเก่งแต่น้อยๆเออ
พินเพิ่นแม่เพิ่นไปไวขนาดพิง ป้าดขอยานนะมัน
จำเลี่ยงเลยนะ <laughs> เต้นแดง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 ไปเลย
ปกติแล้ว
เราจะทายหุบกันฮะ
มันจะน้ำใสเนาะแต่ว่านี่ก็คือมันฝนตกใหม่มันก็เลยขุ่น แต่ก็ยังว่า ปานนั้นเด็กๆก็เล่นได้เซ้ยว่ามันแต่เด็กๆเนาะเฮาเองก็ยังว่าเล่น
ข้าวแก้วมาพ่น
<laughs> โอ้ my god
นี่ภาคนี่ว่ามันตกนี่ขายมาแล้ว
ไปลง ขึ้นแล้วก็ลงว่าดิ
เพราะว่าป้านี่นักขายมา
เปียแน่
โอ้ยบ่ย่านลมย่านน้าสาวลม แต่ว่า ร้านนี่ก็ต้องลงทางนี้เด้
<laughs> ห่วยร้านกับน้าสาวมายืนนี่
ต่างกัน
เป็นแก้วทั้งเปล่าตายเด้อ
ตั้งฝ่าทายจึงได้ทายแล้วแหละ กระปูพี่น้อง มาจับกระปูนี่เด้แม่ เด้กระปู อันเด้อันเด้
กระปูใหญ่
เออ
น้าสาว
หินไง หอยอีหยังนี่แม่
ใช่
นี่เด้
โอ้ยหอยเกี่ยวลูก
เอากินได้บ่
กินได้
ตอนที่ว่าลูกไปอันนั้นก็ไอ้โตโยยลูกว่ากินบ่ได้บอกแล้วว่าหอยเบื่อ
หอยเกี่ยว
ไปตัวอ้ายอีกเนาะพี่น้องเนาะหอยเกี่ยวอีแม่ว่ากินได้
กินได้ อยู่แถวปากซอง แถวเล่างาม แม่เคยไปอยู่เล่างาม แม่เคยได้กิน แต่ว่ามันหน่วยน้อย แม่ก็ขี้คร้าน
บ่ มันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้บ่
บ่ หน่วยสุดใหญ่ละนี่
โอ้ สุดใหญ่แล้ว
เขาก็ตัดได้สักประมาณนี้จังจูบได้ คันถ้าจูบบ่ออก เพราะว่าก้นเพิ่นหลาย
ก้นเพิ่นยาวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนั้นเห็นพี่น้องเห็นบ่ ไปตั๋วไอ้โตโยยว่า
กินบ่ได้
อันนี้มันว่ามันกินบ่ได้ มันเบื่อ ตั๋วอ้ายเนาะ โอ้ย
แม่เคยกินอยู่เล่างาม
ปะเพิ่นไว้คืนซะ เพราะว่าบ่ได้กินเพิ่น
อ้าว ปุ๊ดจุดจุดจุด
ตาย
ไปยังมา ฮะ โอ้ โอ้ย
หัวเวลาข่อยสะออนเด้ มันสิซื้อ พ่อ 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 พี่น้อง สิอุ้มข่อยนี่ พี่น้อง เอ้ย ตก ตก ตก
ถึงดีเนาะตีน
ใหญ่แล้วไก่แม่อุ้ม โอ้ยเนาะ ระวังมื่นเนาะยายเด้อ มื่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นบ่อนสถานที่ท่องเที่ยว มันก็เลยมื่น
โดย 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 มี
โอ้ย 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 โอ้ย
อย่าเฮ็ดลูก
ข่อยย้านนำ
ข่อยย้านเจ้าเด้ สมิงได้ลูก
พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละ มีแต่ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่บ่อนนี้ บ่อนที่ว่าหลายๆคนหั้นก็บ่เคยเห็นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในป่า มันเป็นแก้งท่าแตง สำหรับไผที่ว่าอยากมาก็ทักหาน้องได้ <laughs> บ่แม่นดอกเนาะ ขี้ตั๋ว <laughs> ขอบใจทุกคนที่ว่าเข้าเบิ่งเนาะ ขอบใจ FC ทุกคนที่ว่าเบิ่งโฆษณาให้น้องแต่ต้นจนจบ ขอบใจหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สบายดี